สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk กับเรื่องราวมากมายทั้งในและนอกสนาม ตอนนี้คุณอยู่กับผม Tocktum Pansit ค์ วิชญคุปต์ ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นเสียง พร้อมแล้ว ติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk นะครับรายการที่จะพูดคุยเรื่องราวมากมายของวงการกีฬาแต่ว่าวันนี้ใส่เสื้อตัวนี้น่าจะเดากันได้นะครับว่าจะคุยเรื่องไหนตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับพรรษิษฐ์ วิชญคุปต์นะครับแน่นอนว่าช่วงนี้ NFL ใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วนะครับเทปก่อนหน้านี้เราคุยกันไปแล้วแหละว่าเรื่องของเทรด5เทรดที่น่าสนใจเหลือเกินใน NFL ช่วง Off Season มีเทรดไหนกันบ้างถ้ายังไม่ได้ดูก็ไปดูลิงก์ข้างล่างนะครับตอนล่าสุดนั่นแหละตอนที่63แต่ว่าตอนนี้เราจะคุยกันเราจะมาหาคำตอบกันกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในการจัดอันดับท็อป100ของNFL เขานะครับมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนอายุ 44 45 ถึงยังครองความเป็นเบอร์หนึ่งของลีกคุยคนเดียวไม่สนุกนะครับคุยคนเดียวดูไม่น่าเชื่อถือด้วยในเรื่องนี้ถ้าคุยเรื่องอื่นอาจจะคุยคนเดียวได้แต่ว่าเรื่องนี้ต้องเรียนเชิญเลยนะครับอ้าวเรากดกระดิ่งเรียกพี่สุเมธมาก่อนครับ พี่สุเมธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับข่าวที่ออกมาพี่สุเมธผมรู้ว่าพี่สุเมธไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่อยากให้พี่สุเมธเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าไอ้
ครับ
ranking อันนี้เนี่ยที่ NFL เขาเปิดเผยออกมาเนี่ยมันคืออะไรมันมีความสลักสำคัญอย่างไรแล้วอะไรคือสาเหตุแน่ๆที่ทอม
ครับ
เบรดี้ยืนหนึ่ง
เริ่มต้นจริงๆเนี่ยเริ่มต้นในปี 2011 ที่เริ่มมีการจัด 100 อันดับบางคนสงสัยว่ามันมาจากไหนอ่ะง่ายสุดเลย
ครับ
เขาจัดกันโดยวิธีการที่ตอนช่วงปิดฤดูกาลเนี่ย นะก็มีการจัด เลือกขึ้นมาเลย100ตัวผู้เล่น ที่คละกันหมดปุ๊บแล้วก็ให้พวกบรรดาคนที่เป็น ที่เกี่ยวข้องแล้วก็พวกบรรดานักกีฬาเนี่ยเป็นคนโหวตตั้งแต่ปีแรกคือปี 2011 เนี่ย คนที่ถูกเลือกให้เป็นอันดับหนึ่งก็คือทอม เบรดี้นี่แหละแล้วทำไมคนอายุระดับเนี้ยทำไมถึงได้รับการยอมรับแล้วก็ยังอยู่อันดับหนึ่งได้
ครับ นั่นสิ
คือจริงๆแล้วมันไม่น่าแปลกใจถ้าเราไปดูสถิติ นะเอาแค่สถิติก่อนนะไม่ต้องพูดถึงความอาวุโส
อันนี้นะครับพี่สุเมธก็จะให้ดูตามที่พี่สุเมธบอกนะครับว่าตั้งแต่ปี
ครับ
2011 เป็นต้นมานี่คืออันดับที่ทอม
ครับ
เบรดี้ได้รับการเลือกนะครับเป็นสมัยที่4ของเจ้าตัวแล้วนะครับปี
อืม
2011 ปี 2017 ปี 2018 และปี 2022 นะครับ
แล้วเขาถือว่าเป็น
อ่ะ
quarterback คนเดียวนะที่ติดอันดับมากที่สุดถึง 4 ครั้ง
ครับ
แล้วก็เป็นคนเดียวอีกเหมือนกันที่สามารถติดอันดับ
อืม
1 2 ปีซ้อนก็คือ 2017 กับ 2018 ถ้าเราไปดูสถิติปีที่แล้วเนี่ยเบรดี้เป็น quarterback ที่ขว้างทำระยะสูงสุดของลีกเมื่อปีที่แล้วนะ
อืม
คนอายุ 44 เมื่อปีที่แล้วเนี่ยขว้าง 5,316 หลา
<laughs>
บ้าไหม
ใช้คำนี้ดีกว่าอายุเท่าไรขว้างเท่านี้ก็บ้าครับถูกเปล่า
แล้วคิดดูนะ
เออ
touchdown ปีที่แล้ว 43 touchdown แล้วก็พาทีมชนะ
ครับ
13 แพ้แค่ 4 เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่ตัวเลขสถิติมันก็สมควรอยู่แล้วล่ะว่าทำไมถึงได้อันดับหนึ่ง
อืม
แล้วมันยังมีองค์ประกอบอื่นเพราะอย่าลืมว่าการโหวตที่เราบอกไปแล้วว่าการโหวตเนี่ยมันจะมีเรื่องของความชื่นชอบชื่นชม มาเป็นตัวกำหนดเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกน้องๆรุ่นๆหลานๆเพราะมันมีสถิติอันนึงที่น่าสนใจนะ
ครับ อืม
คือ มีผู้เล่นในลีก104 คนยังไม่เกิดตั้งแต่ช่วงปีที่เบรดี้ถูก draft ในปี
เออๆๆๆๆใช่ๆ
2000 คิดดูเพราะนั้นพวกลูกๆหลานๆทั้งหลายแหล่ต้องบอกอย่างนี้
ครับ
เวลาเจอเบรดี้โอ้ต้องเรียกว่าเป็นปูชนียบุคคลต้องยกมือไหว้ การที่ผลงานก็ดี บารมีก็เยอะ
ครับ
อันดับหนึ่ง ความรู้สึกพี่ไม่แปลกไม่ได้สิแปลกแล้วถามว่าอันดับ2
อ๋อ
Aaron Donald
Arnold Donald น่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลยนะครับ
Aaron Donald เนี่ย ก็ถือได้ว่า
นี่เลยครับ
เป็นสุดยอดของทีมรับ
อืม
แต่ถ้า weight กันจริงๆแล้วเนี่ยเบรดี้อันดับหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้น มันถูกต้องอยู่แล้วล่ะ
เหมาะสมนะ
เหมาะสมอยู่แล้ว
พี่สุเมธจะต่อยอดยังไงดีกับอันดับหนึ่งของ Tom Brady
อันนี้ก็คือผลโหวตการจัดอันดับเพื่อเห็นภาพบางอย่างแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นตัวกำหนดว่าเอ้ยอันดับหนึ่งแล้วปีนี้ผลงานจะต้องยอดเยี่ยมไม่ใช่เลยนะ
เมื่อมี quarterback มีตัวพลังสูงสุดอยู่ในทีมแบบนี้เนี่ย ดูแล้วแบบนี้ก็พอจะพูดได้เลยไหมว่า Buccaneers ก็ยังเป็นทีมที่น่ากลัวโดยเฉพาะในเรื่องของเกมรุกถ้าเกิดจะลองจัดอันดับ5ทีม ที่ดูเกมรุกดีที่สุดในลีกเนี่ยพี่สุเมธมองไปที่ไหน
ตอนนี้ถ้าดูจากใน paper ก็คือรายชื่อผู้เล่นที่มีณตอนนี้
ครับ
สามารถที่จะประเมินได้ว่า ศักยภาพของทีมบุกในฤดูกาลที่จะถึงเนี้ยทีมไหนที่คิดว่าแบบอยู่ใน
อืม
top 5 เนี่ย อันเนี้ยพอพูดได้แต่ก็อย่างที่บอกไม่สามารถที่จะ
ครับ
ฟันธงว่าเอ้ยไอ้ที่บอกว่า5ทีมเนี่ยถึงเราเข้าฤดูกาลจริงแล้วมันจะต้องแบบโอ้กลายเป็นทีมสุดยอดมันไม่แน่
อืม อืม ผมสรุปให้ง่ายๆนะครับสิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้นี่นะครับนั่นก็คือสุเมธพิก นั่นเองครับ
<chuckles> อีกแล้วเหรอ
<laughs>
<chuckles> อีกแล้วเหรออ่าฮะ
เออ สุเมธพลิกเลยครับพี่เริ่มต้นจากอันดับที่5เนื่องจากว่าในมือผมอะพี่สุเมธ listing มาให้แล้วนะครับสองทีมแรกที่จะพูดถึงเนี่ยจะพูดถึงแบบเร็วๆเลยพี่สุเมธมองว่า5ทีมเนี่ยมันอาจจะไม่พอนะครับพี่สุเมธอยากจะใส่เป็นอันดับ6ร่วมมาด้วยก่อน2ทีมนะครับนั่นก็คือ
อืม อ่า
KC กับ Packers ซึ่งมีแฟน Packers อยู่พอสมควรทีเดียวว่ากันหน่อยว่าเกมรุกของ KC กับ Packers เนี่ยที่บอกว่าน่ากลัวเป็นลำดับที่6ที่พี่สุเมธมองไว้เนี่ยมันยังไงบ้างครับพี่แต่เอาเร็วๆนะ
อ่ะได้เลยก็คืออย่าง Kansas City Chiefs กับ Green Bay Packers เนี่ยจริงๆว่าตอนช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยถือว่าเสียอาวุธสำคัญสำคัญอย่างที่เรารู้ก็คือปีกอย่าง
ครับ
Kansas City เนี่ยเสีย Tyreek Hill ไปให้ Dolphins ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ Davante Adams เนี่ยก็ออกจาก Packers เนี่ยไปอยู่กับ Raiders เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้
อืม
ความแข็งแกร่งแล้วก็ทีมบุกที่จัดจ้านเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้บ้าง ในส่วนของการเสียตัวหลักๆไป2ตัวของแต่ละทีม อีกจุดหนึ่งที่ทำให้อย่าง
ครับ
Kansas City เนี่ยทีมบุกอาจจะยังดูไม่หวือหวา นัก ถ้าเทียบกับอีก5อันดับที่จะพูดต่อไปเนี่ยก็เนื่องจากว่าอย่าง
ครับ
Kansas City Chiefs เนี่ย เกมวิ่งยังไม่ถือว่าดีนะโดยเฉพาะถ้าใครได้ดูในเกมอุ่นเครื่องจะเห็นว่าจุดอ่อนอย่างหนึ่งของ Chiefs ในเกม Preseason ที่เห็นได้ชัดก็คือว่าเกมวิ่งเนี่ย ไม่ค่อยดีตัววิ่งยังไม่ถือว่าจัดจ้านแนว
ครับ
การเปิดทางวิ่งก็ยังถือว่าไม่สมบูรณ์นักยังมีข้อบกพร่องที่ต้องปรับปรุงเพราะฉะนั้นถ้าจัดอันดับณตอนนี้ก็เลยให้
อืม ครับ
Kansas City กับ Green Bay Packers ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือมีปัญหาเรื่องปีกแล้วก็เกมวิ่งเนี่ยก็ยังไม่ถือว่า
อืม
แกร่งนักเพียงแต่ว่าทั้งสองทีมมีอย่างที่คล้ายๆกันก็คือมียอด
ครับ
quarterback อย่าง แพทริกมาโฮมของ Chiefs แล้วก็มี Aaron Rodgers เป็นจอมทัพก็เลยทำให้อย่างน้อยๆพอมีจอมทัพที่ดีเนี่ยมันก็ถือว่าทำให้ภาพรวมเนี่ยดูดีเพราะฉะนั้นพี่ก็เลย
อืม ครับ โอเค
วาง2ทีมเนี่ยอยู่ใน ranking เท่ากันที่อันดับ6ร่วม
มาที่อันดับที่5กันบ้างนะครับอันดับที่5เนี่ยหลายคนก็บอกว่าน่าสนใจและอาจจะมีโอกาสทะลุเข้าไปถึงรอบ ลึกๆได้ด้วยนะครับด้วยถ้าเกิดจะเข้าไปได้ก็ด้วยเกมรุกเนี่ยแหละนะครับไม่รู้ว่าจริงแค่ไหนนะครับนั่นก็คือ Chargers ครับพี่สุเมธครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้ Chargers โดยที่มี quarterback ก็คือ Justin Herbert เนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็น quarterback ที่ได้ใจแฟนๆบ้านเราไปไม่น้อยเลยนะ
อืม
เพราะลีลาสไตล์การเล่นนี่แบบโอ้โหสะใจคนที่ชอบเกมขว้าง
ครับ
คือพลังแขนดี
สอง 2ฤดูกาล69 ทัชดาวน์นะครับเรียกว่าขึ้นมาเคียงข้างกระโดดชนแดนมาริโนปลิวเหมือนกันนะครับถ้าวัดกันเป็นแค่2ปีแรกของเขา
คือฟอร์มการเล่นลีลาการเล่น ทำให้พี่นึกถึงแดนมาริโนเลยนะเวลาที่ดูจัสตินเฮอร์เบิร์ต
อืม อ้าวแล้วแบบนี้ก็ไปไม่ถึงแชมป์สิครับ
คือเป็น คือลีลาก็พออย่าไปถึงว่าดวง คือดวงเราไม่รู้ อันนั้นคือดวง
ครับ
คือมาริโนเป็น quarterback คนหนึ่งเลยที่เก่งแต่ว่าแหมดวงไม่ค่อยดีอ่ะ ไม่สามารถไปได้ระดับแชมป์อ่ะแต่ว่าฟอร์มการเล่นฝีมือพลังแขนอะไรต่างๆเนี่ยสุดยอด
ครับ อืม
ซึ่งถ้าเทียบเอาแค่ตรงเนี้ย
ครับ
ถือว่าจัสตินเฮอร์เบิร์ตเนี่ยใกล้เคียง แล้วก็อาวุธในทีมบุกของทางชาร์เจอร์สเนี่ยเกมวิ่งก็ถือใช้ได้นะมี
ครับ
ออสตินเอ็กเลอร์
ครับ
ในการที่มาช่วยในเกมวิ่งก็ถือว่าเป็นตัววิ่งใช้ได้เลยแหละ แล้วก็มี 2 ปีกที่ไว้ใจได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคีแนนอเลนหรือว่าไมค์วิลเลียมส์เพราะฉะนั้นอาวุธในเกมบุกของชาร์เจอร์สเนี่ยถือว่าครบเครื่องแนวก็โอเคเลยนะ
ครับ Mike Williams
ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการขว้างหรือว่าการเปิดการวิ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาแค่ทีมบุกเนี่ยชาร์เจอร์ในปีนี้น่าจับตาดูมาก
อืม
แล้วก็
โอ้โฮ
ชาร์เจอร์สเนี่ยอยู่ใน group of death ของ NFL อ่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ชาร์เจอร์สเองมี Kansas City Chiefs Las Vegas Raiders มี Denver Broncos ไม่มีทีมอ่อนเลยในกลุ่มนี้โหดๆทั้งนั้น
ครับ Broncos โอ้โฮ คือแบบ quarterback เจ๋งทุกคนน่ะถ้าเกิดเป็นฝรั่งเนี่ยในหลายๆเว็บไซต์เนี่ยผมดูเนี่ยไม่เกิน3เลยนะครับแต่ว่าสุเมธ
ครับ
pick เราบอกว่า Chargers แบบมึงอันดับ5พอดังนั้นลองเดากันไปเรื่อยๆนะครับว่าอันดับ4
<laughs>
3 2และ1เป็นทีมไหนบ้างแต่ว่าอันดับ4เนี่ยก็ถือว่าให้เกียรติกันเพราะว่าพวกเขาเป็นแชมป์เก่านะครับนั่นก็คือ
อืม ครับ
Rams ครับ
อีกหนึ่ง LA นะครับ แต่นี่คือ LA Rams แชมป์ซูเปอร์โบว์เมื่อปีที่แล้ว
อืม
ต้องบอกว่าอาวุธสำคัญเนี่ยอยู่ค่อนข้างครบเลยนะแมทธิว สแตฟฟอร์ดแม้ว่าอาจจะมีอาการบาดเจ็บตอนช่วงปิดฤดูกาลหลังจากเกมซูเปอร์โบว์มาแล้ว แต่ก็
ครับ
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกลับมาซ้อมในแคมป์อะไรต่างๆได้ ก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหาอะไรมากมาย เกมวิ่งก็มีแคมเอเคอร์สช่วยกันในการวิ่ง สุดยอดปีกก็ยังอยู่
ครับ
นะ ก็คือทางด้านของคูเปอร์คัพแล้วที่สำคัญก็คือมีหัวหน้าโค้ช
ครับ
ที่ดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะน่าจะทำให้เกมรุกเนี่ยยังคงอยู่ด้วยศักยภาพตอนนี้ของเกมรุกแรมส์เนี่ย
อืม อืม
ที่เชื่อว่าก็ยังน่าจะอยู่ในระดับหัวหัวของลีกได้
ครับ นะครับผมน่าสนใจทีเดียวนะครับแชมป์เก่ามาในอันดับที่4นะครับส่วนอันดับที่3นะครับผู้แพ้จากซูเปอร์โบว์ครับพี่สุเมธมองไปที่ทีมทีมนี้ครับคุณผู้ชมครับอื้อฮือ
ครับก็คือ
Cincy Bengals ครับ
นี่ทีมเนี้ยครบเครื่องมากๆเลยนะ ปีที่แล้วเนี่ย
อืม
เกือบจะได้ลุ้นแชมป์ซูเปอร์โบว์ด้วยซ้ำแม้ว่าปีเนี้ยโจเบอโร่เนี่ยในช่วงพักฤดูกาลไปผ่าตัดไส้ติ่ง
อืม
อาจจะไม่ได้ซ้อมอะไรที่แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะแต่ก็ต้องบอกว่า
ครับ
ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่
ครับ
กลับมาได้แน่ในฤดูกาลแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยผลงานถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะ ขว้างสำเร็จเนี่ยระดับ
ครับ
70% เพียงแต่ว่าจุดที่จะต้องปรับปรุงอย่างมากๆของ
อืม
ทีมเบงกอลส์ก็คือแนว ปีที่แล้วเนี่ยโจเบอร์โร่นี่เป็น quarterback ที่โดน sack เยอะที่สุดในลีกโดนไปทั้งหมดถึง
อืม
51 ครั้งเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดที่ต้องปรับปรุง ก็คือในส่วนของแนวบุก แต่นอกนั้นเนี่ยถือว่าครบมากไม่ว่าจะเป็นโจมิกสันตัววิ่ง
อืม
ปีที่แล้วผลงานดีที่สุดในอาชีพของเขาเลยนะ วิ่งไป 1,205 หลา
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ปีที่แล้วได้ปีก rookie อย่าง jamarr chase มาเนี่ยประสานแล้วก็ทำงานร่วมกันกับทางโจเบอร์โรได้อย่างยอดเยี่ยม
ใช่ ก็เลยต้องไปนั่งคิดต่อว่าเจ้า jamarr Chase เนี่ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าตามปกติมันควรจะดีขึ้นเพราะว่ามีประสบการณ์มาแล้วแต่ในอีกมุมหนึ่งนะครับที่เขาจะเอาไว้เป็นเหมือนกับว่าเป็นพวก
อืม
Rookie Wall ก็คือว่าเมื่อคู่แข่งได้ study อยู่แล้วอะ
ครับ
เมื่อคู่แข่งได้ study อยู่แล้วเนี่ยแน่นอนว่าเจอเข้าไปแบบนี้จะเอาอยู่ไหมจะเอาตัวรอดไหมนะครับมันก็เป็นคำถามซึ่งกันและกันว่าเกมรับที่ study ทางด้านของ jamarr Chase ไปแล้วจะรับมือได้ไหมแล้ว Chase เองจะเอาตัวรอดกับแน่นอนคนจะต้องประกบเขา tight ขึ้นแน่ๆแหละในปีนี้
ปีที่แล้วเนี่ย jamarr chase เนี่ยเป็นปีก big play ที่เก่งที่สุดในลีกเลยนะ
ครับ
โดยที่รับ touchdown ระยะเกินกว่า 20 หลาเนี่ย7 touchdown นะ
อืม
ก็ถือว่าเป็น
ครับ
quarterback ที่เป็นตัวปีกที่ประสานกับ quarterback แล้วก็รับ big play เนี่ยได้อย่างสุดยอดมาก
ใช่ ว่ากันว่าพวกเขามีเป็น wide receiver trio ที่ดีที่สุดในลีกณตอนนี้ก็ว่าได้นะครับ jamarr Chase Tee Higgins แล้วก็มี
ครับ
Tyler Boyd นะ
อ่าครับ
แล้วไหนจะมีตัวทะลวงอย่างที่พี่สุเมธบอกไปแล้วคือ Joe Mixon แล้วก็โอ้โฮ Barrow น่าอิจฉานะอาวุธครบมือเลยอะ
<chuckles> อ่าฮะ
เออนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับงั้นเราไปที่อันดับ 2ก่อนนะครับพี่สุเมธครับ
เออ ครับ
ใครดีครับ
อือฮึอันดับหนึ่งอันดับสองตอนแรกเลยเนี่ยพี่คิดอยู่นานนะแต่พอมันมีข่าว
ครับ
ในเรื่องของแนวที่มีปัญหาเนี่ยพี่ก็เลยจัดอันดับสองให้เป็นทัมปาเบย์บัคคเนียคือถ้าพูดถึง quarterback ใกล้เคียงกัน ตัววิ่งใกล้เคียงกัน
ครับ ครับ
ปีกใกล้เคียงกันแต่ตอนนี้สิ่งที่เสียเปรียบหน่อยหนึ่งของบัคคเนียก็คือว่าแนว
อืม
ของทางบัคคเนียเนี่ย center ตัวจริงเนี่ย
อืม
เจ็บตั้งแต่ในช่วง ก่อนเกมอุ่นเครื่อง
ครับ
แล้วพอเข้าเกมอุ่นเครื่อง ตัวสำรองที่ขึ้นมาเล่นในเกมอุ่นเครื่องก็เจ็บอีก เพราะฉะนั้นตอนนี้จุดอ่อนเนี่ยจะอยู่ที่เซนเตอร์เลยนะและเซนเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นตัวสำคัญในเกมรุกด้วย
อืม ครับ อืม อืม
เพราะเป็นคนที่
ครับ
snap ball ถ้า snap ball แย่เนี่ย โอกาสที่ทีมจะล้มเหลวเนี่ยสูงแต่
อืม ครับ
ตรงนี้เชื่อว่าทีมก็คงจะต้องแก้ไข นะแต่ว่าถ้าอยู่
อืม
ในส่วนอื่นเนี่ยก็ถือได้ว่า
โอ้โฮอยู่ครบอยู่ครบ
บัคคเนียอยู่ครบเครื่องเลยทอม เบรดี้
Mike Evans
ไมค์เอเวนก็เก่ง
นะครับ Chris Godwin
แล้วก็มี กอดบิดและที่สำคัญที่สุดเลยนะ
Godwin เออ
ไปเติมเอาฮูริโอโจนส์มาเป็นตัวที่ Brady request เลยนะ บอกทีมบอกว่ายังไงเอามาให้ได้
อา
แล้วได้จริง ๆด้วย
เออ แล้วเขาบอกว่ามาถึงคุยกันรู้เรื่องนะครับคน 80 คุยกันแบบคุยกันสนุกถูกคอ นะฮะแหม
อ่าฮะ
ซึ่งตรงนี้แหละทำให้พี่สุเมธมองว่าน่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจที่สุดเป็นอันดับที่ 2 Brady และชาวคณะจำไว้เลยนะครับทางด้านของ Mike Evans นะครับมี
อ่า ครับ ครับ
Chris Godwin นะฮะแล้วก็มี
อืม
Julio Jones อีกนะครับฟังแล้วน่าสนใจขนาดนี้ทัพปีก Trio Wide Receiver ที่ดีที่สุดในลีกยังโค่นพี่สุเมธไม่ได้ Buccaneers ทั้งเก๋าทั้งมีแบบคนที่รู้ใจมีประสบการณ์แล้วพี่สุเมธก็ยังไม่มองเป็นอันดับหนึ่งฮะมีหลายคนบอกว่าพี่สุเมธเนี่ยหลังๆไม่ค่อยเป็นกลางนะครับนอกจาก Dallas แล้วพี่สุเมธก็ดูจะรัก
<chuckles> ฮะอะไรขนาดนั้น
Josh Allen เหลือเกินนะฮะ
โอ
อันดับหนึ่งของพี่สุเมธนะครับ
้
Buffalo Bills เชิญครับพี่
คือต้องบอกว่า Bills เนี่ยครบเครื่องประสบการณ์อะไรต่างๆก็มาเข้าเกมรอบลึกๆแต่ว่าอย่างที่บอกว่าแหมเหมือนกับแพ้เขาเรียกอะไร Bills เนี่ยมันมัก จะมีทีมที่เป็นทีมขวางนะ
ครับ
ตั้งแต่ยุคสมัยที่มีจิมเคลลี่เป็น quarterback ย้อนกลับไปในยุคที่เขาชิงซูเปอร์โบว์4สมัยอ่ะ
อืม
คือเป็นทีมที่เก่งนะแต่มักจะแบบเหมือนมันมีดวงกึกกึกกักกักปีที่แล้วก็ไปแพ้ดวงของแคนซัสซิตี้
ครับ อืม แพ้แบบไม่ได้ออกหมัดอะ <chuckles>
แพ้แบบน่าสงสัยแล้วมันเป็นเหตุผลเลยนะที่ทำให้ลีกเนี่ยตอนช่วงที่ประชุมเจ้าของทีมในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยเปลี่ยนแปลงกฎในการต่อเวลา
เออ
ที่ให้ ทีมที่ได้ทัชดาวน์แล้วยังไม่จบ อีกทีมต้องมีโอกาสได้บุกด้วยเนี่ยมันเป็นที่มา
ครับ
ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างด้วยตัวองค์ประกอบทีมตัวผู้เล่นมี
อืม
josh allen ที่ปีที่แล้วเนี่ยผลงานถือว่ายอดเยี่ยมมากนะแล้วก็ขว้างก็ได้วิ่งก็เก่ง
ครับ อืม
คือเราจะเห็น quarterback ที่ตัวใหญ่ๆแล้ววิ่งเก่งเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนก็มีบิ๊กเบนแต่ตอนนี้บิ๊กเบนก็เลิกเล่นไปแล้ว
ครับ
ก็จะมี
อืม
josh allen นี่แหละที่เป็น quarterback ตัวใหญ่แต่วิ่งได้วิ่งดีด้วย ตัววิ่งเดวิด
อืม
ซิงเกิลเทอรี่ก็เป็นตัววิ่งที่โอเคนะปีที่แล้วผลงานดีที่สุดในอาชีพ แล้วก็ปีนี้ไป
ครับ
draft เอาอย่างเจมส์คุก ที่เป็นตัววิ่งจากจอร์เจียเข้ามาเติมด้วยในรอบสอง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเกมวิ่งก็น่าจะดีขึ้น
อืม
ปีกก็ถือว่ามีปีกสุดยอดอย่างสเตฟอนดิก
โอ้โฮ Stefon Diggs
ครับ นอกจากนั้นก็ยังมีไอเซแมคเคนซี่มีเกเบรียลเดวิส
นะครับ
แล้วก็ยังมีเจมิสันคลาวเดอร์อะไรพวกเนี้ยถือว่าเป็นกลุ่มปีกที่น่ากลัวเพราะฉะนั้นเนี่ยอาวุธไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าครบเครื่อง
เออ อืม อืม นะครับก็ดูแล้ว ก็สมราคานะเพราะนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเต็งมากๆนะครับสำหรับทางด้านของ Buffalo Bills นะครับแล้วก็ ทางด้านของ Josh Allen เองก็เป็นตัวเต็ง5สำนักใหญ่อะ Josh Allen เต็ง MVP แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นเต็งที่จะได้แชมป์ด้วยซ้ำไป
และ ใช่ครับ ตอนนี้เวกัสให้ทาง
ครับ
Buffalo Bills เนี่ยเป็นทีมอันดับหนึ่งที่มีสิทธิ์ที่จะได้แชมป์ซูเปอร์โบว์
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ5ทีมรุกที่ดูดีที่สุดโดยสุเมธพิกนะครับเลือกเอาไว้นะครับอันดับที่6ร่วมก่อนอันนี้แถมๆให้สิวๆนะฮะย้อนดูกันนะครับนั่นก็คือ
อืม อ่าฮะ
Kansas City Chiefs กับ Green Bay Packers นะครับ
ครับ
นะฮะอันดับที่5เชื่อมือเทพเจ้าเฮอร์เบิร์ตฮะ เทพเจ้าเปล่าวะเรียกมันให้มันดูหรูหราเข้าไว้นะครับ
<chuckles> ทอเอาแบบทอไงเทพเจ้าสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลย <chuckles> ถือค้อนมาอันหนึ่งกูจะตีหัวมึง
จะได้เข้ามา <chuckles>
<laughs> นะฮะ Chargers นะครับอันดับที่4 เป็นแชมป์เก่า
<chuckles> อือฮะ ครับ
Rams ครับด้วยความพร้อมมากๆในหลายๆด้านแต่ว่าพี่สุเมธแอบมีติงไว้เล็กน้อยส่วนอันดับที่3กับซื้อกับตัวเรียกว่าเป็น wide receiver trio ที่ดุดันที่สุดในลีกสดมากๆอย่าง Bengals ก็น่าจะมาดีอันดับที่2อันนี้คล้ายๆกันกับ Bengals เลยเป็น trio wide receiver ที่ดีมากๆแต่เก๋า quarterback ก็เก๋านั่นก็คือ Tom Brady อันดับ1ของลีกในเรื่องของ top 100เนี่ยนะครับแล้วก็กับพลพรรคของพวกเขามาอันดับที่2แต่หนึ่งเดียวในดวงใจครับ
ครับ
Josh Allen ครับแล้วก็ Buffalo Bills ใครที่เคยถามเข้ามาว่าเชียร์ทีมไหนดีพี่เพิ่งหัดมาดูว่าจะชอบดูแบบไหนทำยังไงถึงจะติดใจ NFL ลองดู5ทีมนี้ก็ได้ครับ
ครับ
เอาล่ะและนี่ก็คือทั้งหมดใน EP นี้นะครับทอม เบรดี้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงเป็นเบอร์1ของลีกและ5ทีมรุกที่ดีที่สุดของ NFL ในฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับจับตามองกันจัดโดยคุณสุเมธ รัตนเพ็ญชาตินะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับพี่สุเมธครับ
<chuckles> ครับ
รายการของเรา EP นี้ลาไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสัปดาห์หน้านะครับแล้วเดี๋ยวยังไงว่ากันนะจ๊ะ
ครับ
ก่อนจากก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่องจะได้เจริญเติบโตนะครับผมกับพี่สุเมธเนี่ยจะได้มีอะไรมาแบ่งปันกันอีกนะฮะ
<chuckles>
ส่วนเรื่องทัวร์รอข่าวนะเผื่อเป็นจริงได้เดี๋ยวจะพาไป <laughs> ไปแล้วครับพี่สุเมธสวัสดีครับ
ครับ นี่น่าสนใจ โอเคครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ